วิวดีมาก มันมานอนข้างเราเนี่ย น้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันหยุดหลุดโลกนะฮะสำหรับคลิปนี้พวกเราจะไปกาญจนบุรีนะฮะ ตอนนี้ บ่าย 2:30นะฮะเราออกเดินทางจากรังสิตนะฮะ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไป ขึ้นทางด่วน81ฮะไปลงกาญจนบุรีฮะตอนแรกเราจะเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะฮะลองมาพินิจพิจารณาดูแล้ว ด้วยเวลาของเรา ช้าด้วยฮะแต่เราก็อยากไปกาญจนบุรีนะเลยตัดสินใจไปรถยนต์จะได้ขึ้น M81 มันจะทุ่นเวลาเราได้เยอะฮะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าไปมอไซค์นะฮะ วันนี้ขอ สบายๆอีกรอบฮะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมเลี้ยวมาราชพฤกษ์แล้วนะ เดี๋ยวก็ไปออกเส้น รัตนาธิเบศร์นะขึ้น81ยาวไปลงกาญจนบุรีเลย ตอนนี้เรา ตกลงกันแล้วว่าเราจะไปไล่ย่าแย้มนะ จากตรงนี้202กิโลเมตร3ชั่วโมง แต่ GPS มันไม่ได้พาไปทาง M81 อะ เดี๋ยวเราขึ้น M81 เนี่ยมันก็น่าจะทุ่นเวลาได้อีกเยอะเลย คาดว่าน่าจะถึงไร่ย่าแย้มประมาณ 5-6 โมงเย็นนะ พอเส้นทางนี้เปิดให้ใช้งานนะผมว่ามัน ทุ่นเวลาเราได้เยอะเลยนะ จากที่เมื่อก่อนไปกาญจนบุรีเนี่ยมี3ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงนะ M81 เนี่ยแป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวจริงๆ บ่าย 35 นาทีฮะอยู่บนถนนทางหลวงพิเศษ M81 โล่งๆฮะ สบายๆ คาดว่าจะน่าจะถึงตัวเมืองกาญประมาณ 4 โมงเย็น ประมาณนี้ น่าจะใกล้ถึงกาญแล้วนะตอนนี้ บ่าย 3:50แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าอีกไกลไหม ผมเคยมาเส้นนี้แหละ ครั้งสองครั้งแต่ผมก็จำไม่ได้สักทีว่าณตอนนี้เราถึงไหนแล้ว ดูแค่ว่าวิ่งจนสุดหัวถนนแล้วก็เลี้ยวซ้ายมันก็จะเข้าสู่ตัวเมืองกาญนะ โอเค ดูดีมากโล่งๆโปร่งๆ โอเคทุกคนตอนนี้เวลา 16:05 น.นะฮะ ผมวิ่งสุดถนน M81 แล้วนะ กำลังจะเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าเข้าไปตัวเมืองกาญนะ ก็ถือว่า โล่งทำเวลาได้ดีฮะ แต่ขับรถก็ตามกฎนะเมื่อกี้น่าจะโดน ไฟกระพริบจับไปรอบหนึ่ง เพลินเพลินถนนมันโล่งก็เพลินเพลินลืมดู ไมค์ ไม่เป็นไรผิดก็ว่าไปตามผิดนะฮะ โอเคฮะ4 โมงแล้วน่าจะถึง 5-6 โมงแล้วนะฮะ อีก76 กิโลเมตรฮะถึง ไร่ย่าแย้มนะฮะ โอเคทุกคน ตลาดจริงด้วยไทยฟู้ดเฟรชมาร์เก็ต
อืม
มันเป็นไทยฟู้ดเหรอคุณ มันมีผักปะ
น่าจะมีอยู่
ฮะ นี่ นี่ ผัก
อืม
โอเค
จอดหน้าบ้าน
เติมเสบียงกันนะตอนนี้เราถึงลาดย่านะลาดย่า
อืมลองอย่าง
โอเคได้พอแล้ว เป็นคน <coughs> ตรงนี้อยู่ตรงลาดย่านะแวะซื้อผักนิดนึง ของกินเยอะอยู่นะ โอเคเดี๋ยวไปต่อฮะ น่าจะใกล้ถึงแถวแถวเขื่อนท่าทุ่งนา ใช่ไหมคุณ
อืม
ก่อนหน้านี้ผมเคยมา แคมป์ที่ จินตนาการนะ แล้วก็อะไรนะเกาะแชล่มนะ แต่ผมยังไม่ได้ตอนนั้นยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะยังไม่ได้ทำช่องเลย เดี๋ยวมีโอกาสก็เดี๋ยวจะกลับมาอีกสักครั้ง แต่วันนี้เราปักธงไปที่ ไร่ย่าแย้มนะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูก่อนว่าจะมีที่ให้เราลงไหม เดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะ
เลี้ยวซ้าย
โอเคเราข้ามแม่น้ำมาแล้วนะ ทางในช่วงนี้น่าจะมีขึ้นเขานิดหน่อยนะเพื่อนๆ ใกล้แล้วทุกคน ตรงนี้มันจะเป็น ตรงนี้เป็นตลาดทางขึ้น
น้ำตกเอราวัณ
ใช่ไหมน้ำตกเอราวัณใช่ปะ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะพามาแวะนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะไปทางไหนดีจะ แต่เอราวัณเราเคยมาแล้วหรือเราจะไปดูห้วยแม่ขมิ้นดีวะ เดี๋ยวว่ากันอีกที ว่าจะออกจากไร่ย่าแย้มตอนไหนนะ เอาวันนี้ก่อน โอเคเราถึงป้ายไร่ย่าแย้มแล้วนะเราเลี้ยวขวานะ ด้านหน้าก็มีร้านค้านะ เฮ้ยไม่แฉะนะ เราโชคดีเราไม่เจอฝน
อีก200 เมตรวิ่งตรงต่อไป
ระวังกระแทก
ตรงนี้มันก็จะมีหินลอยนะทุกคนนะ รอบที่แล้วเรามาตรงนี้มียังวะมีแล้วเนาะ
นี่เลย
ไล่ลักฟ้าเนี่ยไล่นี้ดัง
ไล่ลักฟ้านี่พอเลยไล่ลักฟ้าไปนิดนึงก็จะ เป็น สุดถนนคอนกรีต
อัปเดตทางเข้าไร่ย่าแย้มนะตอนนี้นะฮะ ก็จะมีช่วงแรกๆที่เราเข้ามาเท่านั้นนะฮะที่เป็นทางลูกรังหินลอย ซึ่งไม่ได้ยากลำบากสักเท่าไหร่เชื่อว่ารถทุกชนิดสามารถมาได้ฮะ ต่อเนื่องกันมาก็จะเป็นถนนคอนกรีตยาวมาจนถึงหน้าไร่เลยฮะ แล้วก็จะเป็นทางลูกรังอีกครั้งฮะบริเวณร้านค้าไร่ย่าแย้ม ตรงนี้จะมีน้ำขังเป็นหลุมเป็นบ่อนิดหน่อยฮะแต่ผ่านเข้าไปได้ไม่ติดปัญหาอะไรฮะ ร้านค้าไร่ย่าแย้มนะเราถึงแล้วนะ ดูซิวันนี้
แฉะจริงๆแฉะของแท้
แฉะตรงนี้มันแฉะหน่อยนะ
โอ้โห
โอเคทุกคนขณะนี้เวลา 17:40 น.นะฮะถึงไร่ย่าแย้มเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะลงเต็นท์แล้วนะ เราได้ตรงลานหินเลยนะฮะ ค่ากางเต็นท์ที่นี่150 บาทนะฮะต่อคนนะฮะ เราโชคดีฮะได้ลานตรงนี้เพราะว่า ปกติตรงนี้จะเป็นเหมือนทางลานให้ลูกค้านะพอดีวันนี้เรามาเย็นแล้ว วันนี้ไม่มีลูกค้าเราเลยได้ลงตรงนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเก็บ ประมาณ
สายๆ
สายๆก่อนเที่ยง
แต่เราจะขึ้นแม่ขมิ้น
ใช่เราอาจจะไปดูห้วยแม่ขมิ้นนะ
ใช่พรุ่งนี้เราจะขึ้นแม่ขมิ้น
พรุ่งนี้เราไปดูน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะ วันนี้เรานอนตรงนี้1 คืนพรุ่งนี้ก็สายๆเราก็ออกโอเคเดี๋ยวเราลงเต็นท์กันฮะ เรากางชาร์จก่อนไหม โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มแล้วนะ เสร็จแคมป์ที่หลับที่นอนเสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็พักผ่อนนะฮะ นั่ง อากาศก็เย็นสบายนะ คุณอุณหภูมิกี่องศาประมาณนี้ รู้ปะดูอุณหภูมิให้พี่หน่อย ฮะ อุณหภูมิ 26 องศานะฮะ แต่ก็เย็นสบายเลยนะฮะ เหมือนเปิดแอร์อยู่ที่บ้านอะ ดีดีดีที่เนี่ย โอเคไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพา เดินชมลานนะฮะ วันนี้ก็พักผ่อนนะฮะ สวัสดียามเช้าทุกคน เฮ้ย มันมานอนข้างเราเนี่ย น้อง ดูดิมันมาแหมอยู่ตรง น้องมันนอนข้างๆ นี่ ไอตัวนี้มันนอนทั้งวันเลยนะ เมื่อวานเรา มาถึงมันก็นอนอยู่ตรงรถนอนอยู่ตรงเราเนี่ย โอเคทุกคน ไปดูวิวด้านนอกกันเป็นไง โอ้ วิวดีมากทุกคน โอ้ อย่างดีอย่างดี เอามาดูสภาพเต็นท์ของเรา เมื่อวานมาถึงมืดนะ ก็เลยถ่ายไม่เห็นอะไรกันเลย อาจจะรกๆหน่อยนะ รอบนี้ผมเอา ฟูเล็กนะ แคมวิว แคปเต็นท์ P2 นะ ในส่วนของลานกางเต็นท์ไร่ย่าแย้มนะฮะ ค่ากางเต็นท์คนละ 150 บาทนะฮะ ถ้าหากใช้ไฟก็เพิ่ม 50 บาทนะ ของผมมา2คน ก็ ใช้ไฟด้วยก็ตก 350 บาท ไม่แพงนะไม่แพง เทียบกับวิวโอ้โห น้องมานอนด้วยทั้งคืนเลย หลับปุ้ยอยู่ใต้ทับ โอเค เดี๋ยวพาเดินไปดู ฝั่งนู้นนะ โอ้ ตรงนี้วิวเจ๋งจริงว่ะ โล่งๆ วิวอย่างดีวิวอย่างดี ด้านนี้มันจะเปิดโล่งนะทุกคนนะ บริเวณนี้ สวยมาก สวยจริงสวยจริง ลานในฝันนะ ได้มาพักสักทีนะ โอ้ทุกคน มุมนู้น เป็นทะเลหมอกเลยอะ ตรงนู้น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  อุ้ย ช่องนู้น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  เนี่ย เดี๋ยวลอง ใช้โทรศัพท์ซูมดูนะ ทุกคนดู ว้าว สวยมาก ในส่วนของที่นี่จะมีบ้านพักนะ เนี่ย จะเป็น เหมือน แบบนี้นะไม้ไผ่ ไม่แน่ใจว่า หลังละเท่าไหร่นะ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมสอบถามราคาเดี๋ยวลงราคาไว้ให้นะ ตรงนี้ก็มีห้องน้ำ 1 2 3 4 5 6 7 8นะตรงนี้นะ8แล้วนะ ตรงนี้8นะ โอ้โห บริเวณเนี่ยต้นตะขบ สวยๆทั้งนั้นเลย เมื่อวานผมไม่ได้เข้ามาถึงนี่ไง เห็นตรงลานหินมัน โล่งก็เลยลงเลย เพราะว่า ผมชอบตรงหินเพราะว่าเวลาฝนตกน้ำมันจะซึมเร็วไง บ้านพักเขามีหลายหลังเลยนะ ตรงนี้ก็มีนะบ้านพัก เนี่ยตรงนี้ แล้วก็มีหลังนี้ด้วย ทางเจ้าหน้าที่ทางลานจะเตรียมกางทาร์ปให้ลูกค้า เต็นท์เช่าเป็นหลังเท่าไหร่ครับ เริ่มต้น 1,300 1,350 หนึ่งห้องนอนใช่ไหมครับ 1,350 1,350 เราจะได้ตรง นี้เลยนะ ติดคาเฟ่เลย โอเคเดี๋ยวเราพา ไปเดินดูตรง สวนมะพร้าวนะตรงนั้นจะมีน้ำตกนะ โห จะข้ามไปแถบนู้นก่อน
น้ำไม่ใสเหมือนรอบที่แล้วเพราะว่าฝนมันตกด้วย
มีคนกางเต็นท์
ใช่เป็นเต็นท์เช่า
ใช่เหรอ
ใช่เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าเป็นเขาเองนี่หว่าเฮ้ยหรือเป็นเช่าเป็นเขาเองสิ ไม่เดินเข้าไปถึงนู่นนะรอบนึง
ดู ตรงนี้มีลานกางเต็นท์ด้วยนะ ลานกางเต็นท์เกาะเล็กนะทุกคน ผมจะ มีคนกางเต็นท์อยู่นะ ผมจะอยู่แค่ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนเพื่อนๆเกินไปนะ ตรงนี้มีห้องน้ำด้วยนะ แล้วก็มีบ้านพักนะ สวยฮะ โซนนี้ก็เงียบสงบดีนะ แต่ลานกางเต็นท์พื้นมันจะ ตะปุ่มตะป่ำเอียงๆหน่อยนะ แต่ก็เชื่อว่ากางได้อะ ในโซนนี้ร่มรื่นนะ ถ้ากางเต็นท์ได้ก็คงดี แต่ไม่กางดีแล้วฮะ ดูลูกมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวเยอะมาก โอกาสที่มะพร้าวจะร่วงใส่นะ ค่อนข้างจะมีโอกาสที่มะพร้าวร่วงใส่นะเขาถึง ติดป้ายห้ามกางเต็นท์บริเวณนี้นะ โอ้ น้ำเย็นมากทุกคน ชุ่มฉ่ำอ่ะชุ่มฉ่ำอ่ะชุ่มฉ่ำ นี่ฮะ จุดนี้นะ น่าจะเป็น จุดไฮไลท์ของที่นี่เลย
นี่แหละครับจุดเด่นของไร่ย่าแย้มฮะ มีลำธารให้เราแช่ด้วยฮะ มุมนี้คิดว่าเป็นมุมมหาชนเลยนะฮะ ตอนแรกดูในโซเชียลว่าสวยแล้วพอได้มาเห็นด้วยตาตัวเองโอ้โหประทับใจอย่างบอกไม่ถูกเลยฮะ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองฮะ ผมรู้สึกว่าทริปนี้คุ้มค่ามากฮะ กางเต็นท์หลักร้อยวิวหลักล้านไม่เกินจริงเลยฮะ โอ้โหสุดยอดแห่งความประทับใจของผมเลยฮะ
ทุกคน น้องแอบน้องแอบ น้องแอบน้องแอบ สวัสดีเพื่อน
บริเวณนี้นะฮะน้ำจะไหลลงด้านล่างนะฮะเป็นน้ำตกฮะเราสามารถลงไปดูได้ฮะ
โอเคเดี๋ยวผมพาลงไปดูน้ำตกนะ
ในส่วนของน้ำตกที่ไร่ย่าแย้มนี้นะฮะ ผมคิดว่าความสวยงามของมัน ไม่แพ้น้ำตกใหญ่ๆของกาญจนบุรีเลยฮะ จุดเด่นของมันก็คือเราจะได้ชื่นชมน้ำตกและมองวิวเขื่อนไปพร้อมๆกันแบบนี้เลยฮะ
ว้าว เรากลับขึ้นไปนะเดี๋ยวเราไปเก็บเต็นท์ ประทับใจฮะที่นี่ฮะ
อีกที่เปียกแล้วอีกที่เปียกตื่นแล้ว
เปียกหลับสบายไหม
พื้นเปียกเลย
ใช่ตรงใต้เท้าไม่เปียกไง เขามาถึงก็นอนใต้เท้าไงน้อง หลับสบายไหม หลับสบายไหมครับ เมื่อคืนเรานอนใกล้กันเนี่ยเราได้กลิ่นกันแน่เลยเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหมวัยรุ่น อย่างที่บอกฮะ ไม่ว่าจะไปร้านไหนฮะเราก็จะเจอเจ้าถิ่นที่น่ารักแบบนี้นะฮะ น้องไม่ได้เกเรอะไรเลยนะ มานอนข้างผมทั้งคืน โอเค เช้ามาก็ไม่ไหวฮะ ก่อนเก็บเต็นท์ขอ เติมกาแฟเลยฮะ ร่างกายต้องการคาเฟอีน อเมริกาโน่
เข้มคั่วกลางครับ
คั่วเข้มฮะ
นั่งรอสักครู่
ไม่หวานไม่หวานฮะ ที่นี่นะเต็นท์เช่านะของทางร้านนะเริ่มต้นที่ 1,350 บาทนะ แล้วก็จะมีบ้านพักนี่บ้านพักตรงนี้ติดคาเฟ่เนี่ย แต่ทาง เจ้าหน้าที่ที่ดูแลร้านบอกว่า เสาร์อาทิตย์วันหยุดยาวเต็มนะฮะ หลังละ 1,500 เองโอ้โห ราคาดีนะราคาดีแต่ว่า ถ้าเสาร์อาทิตย์เต็มแต่ถ้าเป็นวัน ธรรมดาได้อยู่นะ นี่ฮะ เท่าไหร่ฮะ
70 บาทครับ
ถ้าเป็นวันธรรมดาได้อยู่นะ
รับมา100ครับ
ครับ หลังนี้ส่วนในส่วนของ บ้านพัก ไม้ไผ่นะจะมีราคา602หลัง602หลังนะแล้วก็701หลังแล้วก็ 1,000 บาท1หลังนะบ้านพักไม้ไผ่จะมี4หลังนะ แล้วโซนทางสวนมะพร้าวมันเป็นบ้านพักด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีห้องน้ำในตัว1,500กับ1,300ครับ
1,500กับ 1,300
ใช่ครับมีแค่สองหลังครับ
อ๋อข้างในสวนมะพร้าว 1,500กับ 1,300นะ มี2หลังห้องน้ำในตัว โอเคราคาดีราคาดีใครสนใจมาพักก็ มาได้เลยนะที่นี่นะฮะไร่ย่าแย้มนะฮะ วิวดีมากวิวดีมาก โอเคเดี๋ยวผมไปเก็บเต็นท์ โอเคได้กาแฟมาแล้ว โอ้ กาแฟอร่อยด้วย กาแฟดีเลยกาแฟดีเลย ดีดี เข้มข้นเข้มชอบเลยผม เป็นคนที่กินอเมริกาโน่แบบเข้มเลยนะ แล้วก็แบบหอม รสชาติดี โอเคเก็บเต็นท์กันต่อฮะ วิวดีมาก เฮ้ย ที่จริงก็ไม่อยากกลับนะ อยากนั่งแช่ยาวๆแต่เราก็ต้องไปเที่ยวที่อื่นต่อนะ เดี๋ยวไว้เราแวะมาใหม่
สำหรับทริปนี้นะฮะเราไม่เจอฝนนะฮะการเก็บอุปกรณ์ก็สบายๆฮะ ไม่เปียกเก็บแห้งได้เลยฮะ ในส่วนของทับก็จะมีเปียกชื้นนิดหน่อยฮะจากน้ำค้าง เราผึ่งลมไว้สักพักระหว่างรอแห้งไปเดินชมลานกลับมาก็เก็บได้เลยฮะ เก็บเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางไปเที่ยวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นกันฮะ ในส่วนของลานกางเต็นท์ไร่ย่าแย้มนี้นะฮะ หากเพื่อนๆมีโอกาสผมแนะนำให้มาสัมผัสด้วยตัวเองฮะ ค่ากางเต็นท์เพียงคนละ150 บาท หากต้องการใช้ไฟ ก็คิดราคาเพิ่มเต็นท์ละ50 บาท ค่าบริการกางเต็นท์หลักร้อยแบบนี้แต่ได้วิวหลักล้าน ผมคิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะฮะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะฮะ หากชื่นชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ